เฮ็ดยังครับเนี่ย
เห็นบักม่วงหลายจ้ะอยู่ต้นน่ะหลายคือน้ำลายไหลคือจะกินเฮ็ดน้ำปลาหวานจ้ะ เฮ็ดไว้หลายใส่ตู้เย็นไว้น้ำ แต่กินหลายมื้อ
โอเค
ปรุงของเขาก็มีพริกจ้ะพริกขี้หนูหั่นแล้วแล้วก็หอมซอยแดงหอมแดงซอยแล้วจ้ะถ้วยหนึงพี่น้องเฮ็ดหลายพี่น้องมักหอมแดงจ้ะ แล้วก็
มี
กุ้งแห้งค่ะ
กุ้งแห้ง
น้ำตาลเขาเดี๋ยวว่ะ
กุ้งเป็นตัวบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่กุ้งฝอยจ้ะ
มีแต่กุ้งฝอยพี่น้อง ครับผมเครื่องที่สิเฮ็ดน้ำปลาหวานสูตรเด็ดเด้อพี่น้องเด้อมี น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้พี่น้องหรือน้ำตาลอ้อยก็ได้พี่น้อง มันจึงหอม สองมีหอม มักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายพี่น้อง สามมีพริก ขี้หนูสวน สี่น้ำปลาอย่างดีก็ได้พี่น้อง ห้าเกลือ กุ้งถ้ามีกุ้งตัวโตๆก็ใส่กุ้งโตๆได้เด้อพี่น้องเด้อกุ้งแห้ง ตามด้วยขาดไม่ได้คือ กะปิพี่น้องกะปิขาดไม่ได้คือกะปิ เอาเริ่มเตรียมขั้นตอนนะพี่น้องเด้อ คนเขาสิเฮ็ดน้ำปลาหวานเขาต้องเตรียมขั้นตอนก่อนพี่น้อง ขาดบ่ได้คือ กระทะพี่น้องขาดบ่ได้คือกระทะเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่หม้อก็ได้
หรือท่านจะใส่หม้อก็ได้พี่น้อง
ใส่น้ำจ้ะพี่น้องใส่น้ำจังน้อยจ้ะ
ตามด้วยน้ำ ตามด้วยน้ำ
พอแล้วจ้า มีแก๊สป่ะ
จุดแก๊สครับผม
แล้ว
อันแรกคือ
น้ำตาลจ้าน้ำตาลปึกน้ำตาลปี๊บนั่นแหละ
โอเค
ใส่หมดเลย
มักหวานน้อยใส่น้อยบ่ครับ
จ้า ซึ่งก็บ่เป็นน้ำปลาหวาน
มักหลายใส่หลาย
เนียน
เฮ็ดยังครับเนี่ย
เฮ็ดน้ำปลาหวานจ้า หนานี่หนาบักม่วงบักม่วงออกหลาย
เคี่ยวให้น้ำตาลก้อนละลายก่อนบ่ครับ
เคี่ยวให้น้ำตาลละลายก่อนจ้า น้ำตาลละลายก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มากัน น้ำเด้อพี่น้อง ใส่เกลือน้ำ
เอาละลายได้ที่แล้วพี่น้องตามด้วยเกลือ
เกลือจ้า
พอประมาณนะพี่น้องเด้อ
บ่ใส่หลายดอกจ้าเพราะว่าเขามีน้ำปลาอยู่นี่ก็น้ำปลาจ้า
ตามด้วย
น้ำปลา ถ้วยนี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะจ้ากะเทศซ้ำนี่
น้ำปลา ตามด้วย
บ่ได้ตามจ้าพ่อแล้วจ้า
โอ้ยัง มาได้ตามคนเว้า คนก้อนคนเว้า
เฮ็ดอันนี้ให้มัน เคี่ยวน้ำตาลให้มันหนืดจังหน่อยกันจ้า
โอ้ ขั้นตอนพี่น้อง
หมูนี่ อันขั้นตอนหมูนี่ใส่ที่หลังหมูจ้า
โอ้อันนี้ใส่ที่หลังบ่ครับ
จ้า ใส่ที่หลังตอน
พริกกุ้ง
เขาซิมแล้วจ้ะ
หอมใส่ที่หลัง
นะพี่น้องใส่ผงนัวจังหน่อย
อ้าวใส่ผงนัวสักหน่อย
บ่ใส่หลายดอกเด้อพี่น้องเด้อมันเปลือง
ใส่ผงนัวสักหน่อย
สองซ้อนกับพ่อมั้งนี่สามซะแถม มาดิ
ตามด้วย
กะปิจ้าเดี๋ยวหาซ้อนตามด้วยกะปิจ้า สูตรนี้ใส่กะปิน้ำพี่น้องน้ำปลาหวาน
ตามด้วยกะปิ
จ้า กระปุกหนึงเลยจ้ากระปุกที่เขาซื้อ10 กว่าบาทนี่ละ ไฟแห้งไรกับรถเด้อพี่น้อง
เคี่ยวให้มันเหนียวๆก่อนบ่ครับ
จ้า
กำลัง
กำลังเดือดพี่น้อง
เดือดกำลังเดือดพี่น้อง เคี่ยวมันเดือดๆเลยพี่น้องเด้อ
เคี่ยวมันเหนียวจังหน่อย คือหอมเถอะล่ะ
ระหว่างการรอเพื่อน้ำปลาหวานเสร็จเรียบร้อยพี่น้องผมสิมาปิดหมักม่วงก่อนนะพี่น้องเด้อ เพื่อว่าไปกินกับน้ำปลาหวานพี่น้องนี่หมักม่วงกำลังดกดกพี่น้องเลย ปิดก่อนพี่น้อง กินกับน้ำปลาหวาน ทำน้ำปลาหวานต้องมีมะม่วงนะครับเด้อพี่น้องเด้อมะม่วงหยังก็ได้พี่น้องแล้วแต่ท่านสิหมักกินมะม่วงแก้ว มะม่วงซอหรือมะม่วงหยังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ มาใครสนใจก็เชิญพี่น้อง ได้มะม่วงมาเลยพี่น้องนี่ไปได้พี่น้องมา ได้ หลายหน่วยเติบพี่น้องเอ้ย กินกับน้ำปลาหวาน เดือดแล้วพี่น้อง
ยัง
เดือดแล้วเดือดแล้วสักครู่
พี่น้องบ้านนี้เป็นย้วยจังน้อยแล้วจ้า ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ได้ที่ได้ปิดแก๊สเลยตามด้วย
หอมแดงจ้า
โอ้
มักหอมแดง
ตามด้วยหอมแดง
จ้า
เคี่ยวได้ที่แล้วบ่ครับเนี่ย
จ้าเคี่ยวได้ที่แล้วจ้าใส่หอมแดงเลยค่ะ
เอา หอมแดงลงเลยพี่น้องโอ้มักน้อยใส่น้อย
มักหลายใส่หลาย
มักลายใส่ลายเพิ่นว่า
ฉันมักหลายค่ะ มันแก้หวัดได้น้ำได้พี่น้องเลยหอมแดง
เป็นยาบำรุงพร้อมพี่น้องหอมแดงบำรุงกำลังท่านหญิงท่านชายได้อย่างดีตามด้วย
กุ้งแห้งจ้ากุ้งแห้งกุ้งฝอยนี่แหละจ้า
กุ้งแห้งกุ้งฝอย เราบ่มีกุ้งตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาหาได้สำนี้เฮาก็เอาสำนี้ได้พี่น้องเด้อ
ตามด้วยพริก
ตามด้วยพริก
ขี้หนูหั่นน่ะแหละจ้า ใส่หมดเลยมากเผ็ด
ต่อไปเด้อครับ
โอ้ยคนให้มันเย็นก่อนเลยเนาะจ้าเนาะ
โอ้ต่อไปก็คนก้อนพี่น้อง
คนให้มันเข้ากันจ้า โอ้ยเป็นตาแซ่บแต่พี่น้อง มันเย็นจังน้อยกันเนาะพี่น้องเนาะจะกิน
กินจังน้อยก่อนพี่น้องคนว่า
หัวบะม่วงทามานี่
โอเคแล้วบ่ครับเนี่ย
โอเคแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเครอให้มันเย็นบ่ครับ
จ้าให้มันเย็นค่ะ
โอเค
จัง
เอาโอเค
ไปกินไปปอกบะม่วงทาจ้า จะกินนะเอาไว้นี่เลยเนาะเฮา ที่เป็ดตาแซ่บไม่ไงนี่ บะม่วงหลายพี่น้องแล้วบ่ได้ซื้อกินบ่ได้ซื้อดอกมันกำลังหัวเหลืองมัน
กำลังแซ่บพี่น้อง
นะปอกพี่น้องบัด ตักเลยพี่น้อง มาใครสิกินน้ำใบอย่างมาเด้อ ก็ส่วนได้หน่อยแท้ มะม่วงกับผสมอะไรพี่น้องแซ่บ
มาไผ่น้ำลายไหลพี่น้องเชิญ <laughs>
อืม
แซ่บบ่ครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ มามาผู้ใดอยาก มาเอาจากเขา
โอเคครับผม